สวัสดีค่ะ ฟาร์มคุณแม่เปล่งนะคะ วันนี้นะคะเราก็ทำที่เก็บบอนสีเราเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะไปขนบอนสีเข้าที่เก็บกันเลยนะคะ
ก่อนจะไปรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ
เราไปดูการขนย้ายแล้วก็บอนสีสวยๆกันเลยค่ะ นี่นะคะเสร็จแล้วค่ะที่เก็บบอนสีของเรานะคะ เราทำกุญแจเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ขโมยเยอะมากค่ะ เมื่อเช้าเราได้ข่าวค่ะว่าวัดแถวบ้านเรานะคะ พระท่านได้ปลูกบอนสีไว้เนาะก็มีคนเข้ามาขโมยค่ะ ตอนพระไม่อยู่นะคะ ก็ ท่านก็ไม่ว่าอะไรค่ะ จริงๆแล้วพระท่านไม่เคยหวงนะคะ ใครมาขอท่านก็ให้ค่ะ แต่ว่านี่ขโมยกันเลยนะคะ ตอนนี้ทางสวนก็เลยต้องล็อกกุญแจค่ะนะคะทำให้แน่นหนาค่ะ เพื่อที่ว่าบอนสีที่รักของเราจะได้อยู่กับเรานานๆค่ะ ตอนนี้นะคะบอนสีของทางสวนนะคะ ก็ทยอยทยอยส่งเข้ามาค่ะ เราสั่งมาทุกวันนะคะ ทางสวนของเรานะคะบอกก่อนนะคะว่าเรายังไม่มีจำหน่ายค่ะ แต่ถ้าเรามีร้านดีๆนะคะ บริการดีๆ เราก็จะมาแนะนำกันค่ะ เพื่อได้เพื่อนๆเนี่ยจะได้บอนสีสวยๆ ไม่เสียหายนะคะ เรามี สองสาม ร้านค่ะที่เราไว้ใจนะคะ และเราจะมาบอกค่ะ ตอนนี้นะคะในสวนของเราบอนสีก็ค่อนข้างหลากหลายค่ะ อย่างเพชรพันล้านต้นนี้นะคะ เราได้มานานแล้วค่ะ แต่เราก็ยังสั่งมาใหม่อีกนะคะ เพื่อที่เขาจะได้มีเยอะๆค่ะ เวลาเพื่อนๆมาเที่ยวสวนเนี่ยจะได้ชมอะไรสวยๆงามๆนะคะ แล้วก็จะได้มีความสุขตาสุขใจกันค่ะ ก็อย่างที่บอกนะคะ ทางฟาร์มคุณแม่เปล่งยังไม่มีจำหน่ายค่ะ แต่ก็จะพยายามทำนะคะ ทำจำนวนเวลาเขาแตกหน่อมานะคะ เพราะว่าเราอยากให้เพื่อนๆได้ของที่มีคุณภาพจากสวนเราไปค่ะ เราจะมาอัปเดตอีกทีนะคะ ว่าเรามีอะไรแล้วบ้างที่จำหน่ายได้นะคะ อันไหนแบ่งปันได้เราก็จะแบ่งปันค่ะ อย่างต้นพวกนี้นะคะ ก็เขาก็กำลังเติบโตค่ะ ต้นนี้เราไม่รู้จักชื่อนะคะ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นกวนอูค่ะเราจะมีทั้งง้าวกวนอูและกวนอูนะคะ เขาจะแตกต่างกันค่ะ ระหว่างง้าวกวนอูกับกวนอูนะคะ วันหลังถ้าเกิดเราได้ต้นสวยๆแล้วเนี่ย เราจะมาให้ดูกันอีกทีค่ะ สำหรับทางด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นพันธุ์ต่างๆของทางสวนนะคะ อย่างเช่นต้นนี้เพิ่งได้มาใหม่ๆค่ะ พระนครค่ะ ได้ต้นเดียวเท่านั้นนะคะ ราคาสูงเกินไปค่ะ นะคะ ต้นนี้นะคะก็คือ หนุมานอมพระพรานะคะ อันนี้เราเคยพูดแต่พูดผิดไปหลายครั้งนะคะ แต่อันนี้ค่ะหนุมานอมพระพราค่ะ นะคะ ส่วนต้นอื่นๆนะคะ ก็มีหลายๆหลากๆหลายๆนะคะ เพื่อนๆ เราอยากให้เพื่อนๆได้มาชมสวนเราแล้วก็มีทุกอย่างค่ะ สวนเรานะคะ ไม่ใช่ว่ามีแค่บอนสีนะคะ เรายังเป็นสวนมะนาวนะคะ ที่ใหญ่อีกที่หนึ่งนะคะ แต่เราก็ทยอยทยอยเอาออกค่ะ เพื่อที่จะปลูกไม้ฟอกอากาศ แล้วก็ ผลไม้ที่เพื่อนๆสามารถมาเที่ยวสวนเราแล้วก็เก็บกินได้ค่ะ ทางสวนเรานะคะ ก็มีพริกไทย มีพวกมะละกออะไรต่างๆนะคะ แล้วก็ผักสดปลอดสารพิษด้วยค่ะ ว่างๆตอนเราอัปเดตสวนนะคะ เราก็จะมาให้เพื่อนๆดู ฝากเพื่อนๆชมด้วยนะคะ เพื่อว่าในอนาคตเนี่ย เราอาจจะมีผักปลอดสารพิษทาน หรืออาจจะได้ส่งไปทางบ้านเพื่อนๆบ้างก็ได้นะคะ ทางสวนหวังไว้เช่นนั้นค่ะ เราอยากจะทำให้ทุกคนมีอะไรที่ ปลอดภัยรับประทานค่ะ นะคะ แต่วันนี้นะคะ เราชมบอนสีไปก่อนค่ะ ตอนนี้นะคะ เราไม่รู้จักชื่อค่ะ เราสั่งมาจากอินเทอร์เน็ตนะคะ เราก็ยังหาชื่อน้องอยู่ค่ะ ว่าชื่ออะไรนะ แต่น้องเขาสวยถูกใจเรามากเลยนะคะเพื่อนๆ ส่วนต้นนี้นะคะ ชายชลค่ะ ปลูกมานานแล้ว แต่น้องยังไม่ยอมกัดสีค่ะ ไม่ทราบว่าน้องเป็นอะไรเหมือนกันนะคะ จะงอนแม่เป่ง ฟาร์มคุณแม่เป่งหรือยังไงก็ไม่ทราบนะคะ แต่เราก็ยังจะหาวิธีค่ะ ว่าให้น้องเขาอะแดงให้ได้นะคะ ให้เขากัดสีให้ได้ค่ะ ต้นฮกหลงของเรานะคะ ก็ยังไม่มีเยอะนะคะ ยังมีนิดหน่อยเท่านั้นเองนะคะ เพื่อนๆ เราก็จะรอให้เขาโตนะคะ จะทำเป็นพุ่มสวยๆค่ะ เขาจะได้ถูกใจเพื่อนๆเวลามาเยี่ยมสวนเรากันนะคะ ฟาร์มคุณแม่เป่งนะคะ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ให้คำแนะนำนะคะ พูดผิดพูดถูกก็ให้อภัยกันค่ะ บางคนก็แนะนำมานะคะว่าต้องพูดแบบนี้นะคะ แต่ว่าเรื่องราคานั้นนะคะ ไว้ใจได้ค่ะ ฟาร์มคุณแม่เป่งนะคะ ไปศึกษาทุกวันนะคะ ไม่ต้องหลับต้องนอนกันเลยทีเดียวนะคะ เช็คทุกเพจทุกที่นะคะ ที่มีราคาว่ามันจะถูกต้องไหมนะคะ ก็คอยฟังนะคะว่าตัวไหนจะราคาลงราคาขึ้นค่ะ ทางฟาร์มคุณแม่เป่งก็จะมาอัปดอยอัปเดตให้เรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆ พูดผิดอีกแล้วต้องขออภัยค่ะ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามแม่เป่งล้านวิวด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็สวัสดีนะคะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขในการปลูกบอนสีนะคะ และก็ต้นไม้ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ฟอกอากาศ หรือว่าต้นไม้ยืนต้นผักผลไม้นะคะ แล้วก็ขอให้คนทุกคนนะคะมีความสุขมากๆเลยนะคะ ใช้ชีวิตให้มีความสุขนะคะ อย่าเครียดนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ กับคลิปดีๆสวยๆจากฟาร์มคุณแม่เป่งค่ะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่ค่ะ